เวียร์ ศุกลวัฒน์ พระเอกหนุ่มหน้าหล่อตลอดกาล ที่มักจะมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับสาวในวงการหลายต่อหลายคน ด้วยความหล่อความน่ารักและอัธยาศัยดีของหนุ่มเวียร์ ทำเอาสาวๆคนไหนที่อยู่ใกล้อาจต้องใจละลายหลงรักหนุ่มเวียร์ แต่สาวๆที่ตกเป็นข่าวกับเวียร์และสาวๆที่คบกับเวียร์มีใครบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ แพนเค้กเขมนิจจามิกรณ์ แฟนสาวคนแรกในวงการของหนุ่มเวียร์ ซึ่งทั้งคู่สานสัมพันธ์กันในกองละครพลิกดินสู่ดาวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และทั้งคู่ก็ได้คบกันมาเป็นเวลา ห้า ปีก็ได้เลิกรากันไป โดยที่แม่ของฝ่ายหญิงไม่ปลื้มทางด้านของหนุ่มเวียร์นั่นเอง มินพีชญาวัฒนามนตรี เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ประกบคู่กับหนุ่มเวียร์ ซึ่งก็มีข่าวหนาหูว่าทั้งคู่กิ๊กกักแอบปลูกต้นรักกัน แต่ทั้งคู่ก็ออกมาปฏิเสธและยืนยันว่าทั้งคู่เป็นแค่พี่น้องที่สนิทกันเท่านั้น กิฟออลลีฟ นางร้ายหน้าสวยที่มีข่าวลือว่าสนิทสนมกับหนุ่มเวียร์และมีข่าวลือว่าเคยขึ้นคอนโดกับหนุ่มเวียร์ แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ออกมายืนยันหรือปฏิเสธ จนในที่สุดข่าวก็เงียบหายไป เบลล่าราณีแคมเปน นางเอกสาวช่องน้อยสีที่ทั้งคู่ได้ปลูกต้นรักข้ามช่องมาเป็นระยะเวลากว่า เก้า ปี ซึ่งทั้งคู่ไม่ค่อยมีโหมดหวานกันมากนักส่วนใหญ่จะเป็นรูปแอบถ่าย จนต่อมาได้รับงานคู่กันและมีโหมดหวานกันให้ชาวเน็ตได้ฟินเรื่อยๆ จนชาวเน็ตลุ้นให้ทั้งสองมีข่าวดีกันบ่อยครั้ง แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็มีข่าวรักร้าวและเลิกรากันในที่สุด ชิงชิงคริษฐาสังสโอภาส นางเอกสาวที่เคยตกเป็นข่าวดราม่าว่าพยายามเข้าไปเป็นมือที่สามระหว่างหนุ่มเวียร์และสาวเบลล่า โดยสาวชิงชิงทั้งโพสต์และแท็กหาถึงพระเอกหนุ่มเวียร์บ่อยๆ ชอบลงรูปสถานที่ที่หนุ่มเวียร์ไป จนหนุ่มเวียร์ต้องออกมาแก้ข่าวว่าทั้งหมดไม่เป็นความจริง พีคอ พัสยาเครือสุวรรณศิริ เป็นอีกหนึ่งสาวที่ตกเป็นข่าวพัวพันอักษรย่อกับหนุ่มเวียร์ว่าทั้งคู่แอบมีความสัมพันธ์กัน แต่ทั้งคู่ก็ออกมาแก้ข่าวว่าทั้งหมดไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด วิกกี้พีมนยา แอร์โฮสเตสสาวสวยนอกวงการที่คว้าหัวใจหนุ่มเวียร์ไปครองและเป็นที่รักของแม่หนุ่มเวียร์อีกต่างหาก มีข่าวลือว่าทั้งสองมีแพลนจะแต่งงานกัน จนในที่สุดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหนุ่มเวียร์ก็ออกมายอมรับว่ามีแพลนแต่งงานจริงและรักนี้กับสาววิกกี้นั้นเพอร์เฟกต์มากๆ และทั้งคู่ก็มีพยานรักตัวน้อย น้องวีรินลูกสาวของแม่วิกกี้และพ่อเวียร์นั่นเอง